Biologia วิกังไทยชีววิทยาภาษาไทยซีไฮเซลล์ออร์แกโนอวัยวะตีสูเนื้อเยื่ Organ ulo. Okeneo. Hene. Yin. Bacteria. Bacteria. Virus. Virus. Halaman. พืชไหยุกสัตว์โปรตีนโปรตีน Evolution วิวัฒนาการภาระอังกการปรับตัว มูตสายนการกลายพันธุ์เมตาบอลิซึสมสออ์ไจสโมส,สิ่งมีชีวิตไมโครออส,ส,ส์โมจุลินทรีย์ Potosintesis. Kansang krodoseng. Chloropila. Chlorophyll. Buto ng halaman. Malit. Embryo. Embryo. Pagtubo. การงอกปัมบูบุโลการผสมเกสรอุกัดรากดาหอนใบไม้คาฮอยไม้ Pagtunaw ng pagkain. Rebok ahan. Pagbuburo. Kanmak. Carnaburo. Satkin nue. Herbaburo. Satkin food. คลิกานธรรมชาติพักปัปรามีการสืบพันธุ์เอนไซม์เอนไซม์ดูโกเลือดบุหัย ชีวิตพอสิลซากดึกดำบันสาริบูไฮความหลากหลายทางชีวภาพปาตอบาปุ๋ยสริไฮสปีชี